สวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ในคลิปนี้นะฮะผมจะมาพาเพื่อนๆนะครับ มาเช็คเงินคงเหลือของโครงการเราชนะนะครับ ในแอปเป๋าตังค์นั่นเอง วิธีการนั้นไม่ยากมาดูกันเลยครับ อย่างแรกนะครับให้เพื่อนๆเปิดเจ้าแอปเป๋าตังค์ขึ้นมาก่อนครับผม จากนั้นนะครับก็ทำการใส่พินอะไรให้เรียบร้อยนะครับ และก็กดไปที่ G Wallet ตรงนี้นะครับ ที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดง กดลงไป1ที เมื่อมันเข้ามาที่หน้านี้แล้วนะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยกดไปในส่วนของใช้สิทธิ์เราชนะตรงนี้ครับ กดลงไปนะฮะ เมื่อมันเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนที่ผมมาร์กสี่เหลี่ยมสีแดงไว้ให้ตรงนี้นะครับ ก็คือจำนวนเงินที่เหลือนะครับของสิทธิ์เราชนะนั่นเอง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดเราอยากรู้นะครับ ว่าตอนนี้เราได้รับเงินช่วยเหลือจากโครงการเนี่ยมาเมื่อวันที่เท่าไหร่บ้างนะครับ ให้เพื่อนๆกดไปที่รายละเอียดการรับสิทธิ์ตรงนี้นะครับ ที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดง กดลงไป1ที และก็เลื่อนลงมาดูครับ เขาก็จะบอกนะครับว่าเราได้รับเงินงวดไหนอะไรยังไงไปแล้วบ้างนะครับ และงวดต่อไปจะได้รับเมื่อไหร่นะฮะ โอเค ก็นี่ก็เป็นวิธีการทั้งหมดนะครับ ลองนำไปทำดู มีอะไรเพิ่มเติมพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ และก่อนปิดคลิปก็อย่าลืม Subscribe และกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ